วันสารทจีน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไหว้วันไหน พร้อมประวัติ และของไหว้มีอะไรบ้าง วันสารทจีน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันสารทจีน หรือเทศกาลสารทจีน ตรงกับวันที่ สิบห้า เดือนเจ็ด ตามปฏิทิน ทางจันทรคติของจีน ที่โดยปกติแล้วจะช้ากว่าปฏิทินทางจันทรคติของไทยประมาณ สอง เดือน ซึ่งตามปีปฏิทินทางจันทรคติของไทย วันสารทจีนจะตรงกับวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนเก้า เทศกาลสารทจีนถือเป็นวันสำคัญที่ลูกหลานชาวจีนจะแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ โดยพิธีการเซ่นไหว้ และยังถือเป็นเดือนที่ประตูนรกเปิด ให้วิญญาณทั้งหลายมารับกุศลผลบุญได้วันไหว้สารทจีน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันที่ สามสิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด ตามปฏิทินจันทรคติของจีน คือวันเทศกาลจงเยี่ย วันเทศกาลจงเยี่ยของจีน หรือที่เรียกกันว่า วันสารทจีน เป็นวันซึ่งทุกครอบครัวทำพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ดังนั้นชาวจีนจึงเรียกวันดังกล่าวว่า กุ้ยเจี๊ยะ หรือหวางเหรินเจี๊ยะ กุ้ย เท่ากับผี ซึ่งเป็นคำเรียกคนที่ถึงแก่กรรมแล้ว หวางเหริน เท่ากับคนที่ตายไปแล้ว เจี๊ยะ เท่ากับเทศกาล เจี๊ยะจิน หรือหวังเหรินจิน จึงแปลว่า เทศกาลเซ่นไหว้ผู้ซึ่งล่วงลับไปแล้ว ประวัติวันสารทจีน เทศกาลสารทจีน หรือประเพณีสารทจีน เป็นประเพณีที่ลูกหลานจะแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ ซึ่งได้ล่วงลับไปแล้ว ยังเป็นประเพณีที่ทุกคนในครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกัน บางครั้งชาวจีนจึงเรียกวันดังกล่าวว่า กุ้ยเจี๊ยะ หรือหวางเหรินเจี๊ยะ ซึ่งตรงกับวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด ตามปฏิทินจันทรคติจีน คือวันเทศกาลจงเยี่ย วันเทศกาลของจีน การไหว้สารทจีนตรงกับวันที่ สิบห้า เดือนเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นเดือนผี เป็นเดือนที่ประตูนรกเปิด ให้ผีทั้งหลายมารับกุศลผลบุญ ซึ่งในรอบหนึ่งปี ชาวจีนจะมีไหว้เจ้าใหญ่แปดครั้ง เรียกว่า ไหว้แปดเทศกาล และวันสารทจีนยังเป็นวันที่เซียงฮีไตตี้จะตรวจสอบดูบัญชีวิญญาณคนตาย ส่งวิญญาณดีขึ้นสวรรค์ และส่งวิญญาณร้ายลงนรก ชาวจีนรู้สึกสงสารวิญญาณ จึงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ นรกจึงเปิดประตู เพื่อให้วิญญาณร้ายออกมารับผลบุญกุศล ซึ่งชาวจีนเชื่อกันว่าวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด เป็นวันที่วิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว จะได้กลับมาเยือนโลกมนุษย์ เพื่อมาเยี่ยมครอบครัวของตนเอง จึงได้ทำพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษกันทุกครัวเรือน ชาวจีนได้ถือประเพณีปฏิบัติสืบต่อกันมาโดยตลอด ด้วยการเซ่นไหว้ และจะนำอาหารทั้งข้าวหวาน และกระดาษเงินกระดาษทอง ไปวางไว้ที่หน้าบ้าน หรือตามทางแยก เพื่อให้บรรดาวิญญาณเร่ร่อน ที่กำลังจะผ่านมาใกล้บ้านพักของตน มารับอาหาร ส่วนในบ้านเป็นของญาติ และบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งหากไม่มีการไหว้วิญญาณเร่ร่อนด้วยแล้ว อาจทำให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ ถูกแย่งอาหารก็เป็นได้ การไหว้ในเทศกาลสารทจีน แบ่งออกเป็นสามชุดดังนี้ หนึ่ง ชุดสำหรับไหว้เจ้าที่ จะไหว้ในตอนเช้า มีอาหารคาวหวาน ขนมกุยช่าย และกุยช่าย ส่วนขนมไหว้พิเศษที่ต้องมี ซึ่งเป็นประเพณีของสารทจีน คือขนมเทียน ขนมเข่ง ซึ่งต้องแต้มด้วยจุดสีแดงไว้ตรงกลาง เนื่องจากชาวจีนมีความเชื่อที่ว่า สีแดงเป็นสีแห่งความมงคล นอกจากนั้นก็มีผลไม้ น้ำชา หรือเหล้าจีน และกระดาษเงินกระดาษทอง สอง ชุดสำหรับไหว้บรรพบุรุษ คล้ายของไหว้เจ้าที่ พร้อมด้วยกับข้าวที่บรรพบุรุษชอบ ตามธรรมเนียมต้องมีน้ำแกง หรือขนมน้ำใสๆ วางข้างชามข้าวสวย และน้ำชาจัดชุดตามจำนวนของบรรพบุรุษ ขาดไม่ได้คือขนมเทียน ขนมเข่ง ผลไม้ และกระดาษเงินกระดาษทอง สาม ชุดสำหรับไหว้สัมภเวสี วิญญาณเร่ร่อน หรือวิญญาณไม่มีญาติ เรียกว่าสัมภเวสี หรือไปฮ้อเฮียตี แปลว่า ไหว้พี่น้องที่ดี เป็นการสะท้อนความสุภาพ และให้เกียรติของคนจีน เรียกผีไม่มีญาติว่า พี่น้องที่ดีของเรา โดยการไหว้จะไหว้นอกบ้าน ของไหว้จะมีทั้งของหวาน ของคาว และผลไม้ตามต้องการ และที่พิเศษคือ มีข้าวหอมแบบจีนโบราณ คอปึง เผือกนึ่งผ่าซีก เป็นเสี้ยวใส่ถาด เส้นหมี่ห่อใหญ่ เหล้า น้ำชา และกระดาษเงินกระดาษทอง จัดทุกอย่างวางไว้ด้วยกัน สำหรับการเซ่นไหว้ พิธีไหว้สารทจีน การไหว้เจ้าที่ จะไหว้ก่อนในตอนเช้า เผากระดาษเงินกระดาษทองจนเรียบร้อย สายๆ จึงตั้งโต๊ะไหว้บรรพบุรุษ และไหว้ฮ่อเฮียตี บางบ้าน นิยมไหว้ตอนบ่าย ถ้าไหว้พร้อมกัน จะตั้งโต๊ะแยกออกจากกัน แต่เผากระดาษเงินกระดาษทองร่วมกันได้ ขนมที่ใช้ไหว้ในเทศกาลสารทจีน สำหรับการไหว้ ขนมเข่ง ขนมเทียน ในเทศกาลสารทจีนนี้ ที่เมืองจีนไม่มี ในสมัยโบราณ ชาวจีนใช้ขนมไหว้ห้าอย่าง เรียกว่าโง่เปี๊ยะ หรือเรียกชื่อตามชุดว่า ปัง เปี๊ยะ หมี่ มัว กี่ หนึ่ง ปัง คือขนมทึงปัง เป็นขนมที่ทำมาจากน้ำตาล สอง เปี๊ยะ คือขนมนึ่งเปี๊ยะ คล้ายขนมไข่ สาม หมี่ คือขนมหมี่เท้า ทำมาจากแป้งข้าวเจ้า ข้างในไส้เต้าซา สี่ มั่ว คือขนมทึกกี เป็นขนมข้าวพองสีแดง ตรงกลางมีไส้เป็นแผ่นบาง ห้า กี ขนมทึงกี ทำเป็นชิ้นใหญ่ยาว เวลาจะกินต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เนื่องจากที่เมืองไทย หาส่วนผสมที่ใช้ทำขนมทั้งห้านี้ไม่ได้ครบถ้วน จึงงดไป แต่ชาวไทยเชื้อสายจีน ใช้ขนมเทียน และขนมเข่งในการไหว้ โดยหลักของที่ไหว้ก็จะไหว้ของคาวสามหรือห้าอย่าง เช่นไก่ หมู เป็ด ไข่ หมึก ปลา เป็นต้น ของหวานสามอย่างหรือห้าอย่าง เช่น ขนมเทียน ขนมมัดใต้ ขนมถ้วยฟู หรือขนมสาลี่ปุยฝ้าย ขนมเปี๊ยะ ส้ม หรือผลไม้ตามใจชอบ ประเพณีวันสารทจีน นอกจากจะเป็นประเพณีที่ลูกหลานได้แสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ ซึ่งล่วงลับไปแล้ว ยังเป็นประเพณีที่มีกุศโลบายในการสนับสนุนให้ทุกคนในครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา และมีความสุข